ก็ตามที่ได้ เกริ่นกันเอาไว้ว่าให้ พูดธรรมะสักนิดหนึ่งสั้นๆนะก็ท่านขอมาเราก็จัดให้นะ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง บทบาท
รับศีลเรียบร้อยแล้ว
หน้าที่ของพุทธบริษัท
ต่อไปตั้งใจกล่าวคำถวายสังฆทานเป็นลำดับสืบต่อไป
ในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะ อุบาสกอุบาสิกาอย่างเราท่านทั้งหลาย
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน สาม
ที่มาบำเพ็ญกุศลกันในช่วงเช้าวันนี้ ในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านบอกว่าการทำความดีในพระพุทธศาสนา ถ้าสรุปโดยย่อมี3อย่าง
ตั้งใจว่าตามอิมานิ
ก็คือ ทาน
มะยังพันเต
2ก็คือศีล
ภัตตานิ
3ก็คือภาวนา
สปะริวารานิ
สรุปโดยย่อนะ การทำหน้าที่ของพุทธบริษัท
ภิกขุสังฆัสสะ
1ก็คือการให้ทาน
โอโนชยามะ
2รักษาศีลสมาทานศีลแล้วก็
สาธุโนพันเต
3การเจริญจิตภาวนาเพื่อกำจัดกิเลส
ภิกขุสังโฆ
เพื่อเข้าถึงพระนิพพาน
อิมานิ
คราวนี้ อย่างที่เราทำกันวันนี้เขาเรียกว่า
ตานิ
เป็นทาน
สปะริวารานิ
ทานแปลว่าการให้มาจากคำว่าทานะหรือว่าทาธาตุเป็นไปในความให้ตามหลักของไวยากรณ์เนาะ
ปฏิคันหาโต อัมหากันเจวะ
ผู้ที่ให้ทานเนี่ย ก็จะเป็นการยกระดับจิตใจของเรา
มาตาปิตุ อาทีนันจะ
ให้สูงขึ้น ทุกครั้งที่เราให้ทานไม่ว่าจะให้กับสัตว์เดรัจฉาน
ยาตกานัง หรตัง
จะให้กับนักบวชจะให้กับ
ตายะ
คนรอบข้างเราเพื่อนฝูง
สุขายะ
ญาติว่าคนยากไร้ต่างๆทุกการให้ทุกครั้งทุกโอกาสนั้นคือการยกระดับจิตของเรา
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
เพราะว่า ทุกครั้งที่เราให้เนี่ย
ซึ่งภัตตาหาร
เรารู้สึกมีความสุขใช่ไหม
พร้อมทั้งบริวาร
ที่เราได้ช่วยเหลือมนุษย์
ทั้งหลายเหล่านี้
ได้ ถวายทานแด่พระสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เป็นการยกจิตใจของเราให้สูงขึ้นจิตใจก็จะดีงาม
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ใสสะอาด นี่คือบันไดขั้นแรกในการอัพไปสู่การ
ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวาร
สมาทานศีลหรือรักษาศีล
ทั้งหลายเหล่านี้
แล้วก็เจริญจิตภาวนาด้วย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบางคนพูดแบบเข้าข้างตัวเองพูดแบบ
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
ให้ตัวเองดูดีนะ
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
คืออาจจะเป็นคนตนีทีเหนียวหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ไม่ชอบไปทำบุญที่วัดชอบนั่งสมาธิที่บ้านอย่างเดียว
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เคยได้ยินไหม ไม่ชอบไปทำบุญไม่ชอบให้ทานไม่ชอบไปทำนู่นทำนี่
มีบิดามารดา
ที่ลักษณะสิ้นเปลืองอ่ะเขาจะไม่อยากไปเขาจะอ้างบอกว่า
ญาติสนิทมิตรสหาย
ชอบนั่งสมาธิทำบุญ
เป็นต้นด้วย
ใหญ่ดีกว่านั่งสมาธิอยู่ที่บ้านเลย
ตลอดกาลนานเทอ
ซึ่ง ตามหลักแล้วเนี่ย มันเป็นบันไดสามขั้น
สา
หรือว่าเป็นปืนสามกระบอกที่ค้ำยันกันอยู่ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ยมันล้ม มันล้มปืนสามกระบอกที่ค้ำกันอยู่เนี่ยถ้าดึงกระบอกใดกระบอกหนึ่งออกมันล้ม การให้ทานการรักษาศีลการเจริญจิตภาวนาเป็นเหมือนปืนสามกระบอกที่ค้ำยันกันอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยให้ทานยังจะหนีทีเหนียวอยู่เนี่ยไปนั่งหลับตาเท่าไหร่ก็ไม่รอดหรอก หลับตาก็วันนี้จะได้กี่พันวะวันนี้จะได้เท่าไหร่ <laughs> ให้ขบไปกู้วันนี้จะได้ดอกไหมเนี่ยนู่นเนี่ย สมองมันจะมีแต่เรื่องผลประโยชน์มีแต่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องรายได้อะไรต่างๆเข้ามาเห็นไหม หลับตาเมื่อไหร่ก็นึกแต่เรื่อง อยากได้อยากมีอยากเป็นเพราะมันไม่เคยเสียสละ มันยังสละไม่ออกยังสลัดไม่ออกยังบริจาคไม่ได้เพราะนั้นจิตใจมันก็ยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องพวกนี้แตกต่างกับคนที่เคยให้ทานคนเคยให้ทานเนี่ยใจมันโปร่งใช่ไหม ให้ทานบ่อยๆเลี้ยงสัตว์บ้างช่วยเหลือคนยากคนจนบ้างนะถวายทานแด่พระสงฆ์ผู้ถือศีลบ้างอะไรบ้างจิตใจมันสูงขึ้นเรื่อยๆมันสะอาดขึ้นเรื่อยๆพอใจมันสูงเนี่ยมันสามารถอัพไปสู่การรักษาศีลก็ได้เจริญภาวนาก็ได้ ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยบางครั้งท่านกล่าวว่า ทาน มหาทานบรมทาน ทานก็คือการให้ทานอย่างที่เราทำวันนี้นี่เป็นบาทเบื้องต้นนะเป็นทานเป็นการให้ มหาทานก็คือการรักษาศีล การรักษาศีลเป็นมหาทานนะมันใหญ่กว่าการให้ทานอย่างนี้อีก แต่ถ้าไม่ให้ทานอย่างนี้ก่อนการรักษาศีลมหาทานก็ทำได้ยากเพราะพื้นฐานมันไม่มี พอเราให้ทานเป็น เริ่มทำมหาทานเริ่มรักษาศีลเป็น บรมทานคือการเจริญภาวนา ก็สามารถทำได้เพราะมันมีทานเป็นบันไดขึ้นไปทีละขั้นละขั้น นะ สรุปง่ายๆก็คือ ทานเป็นการให้ปกติธรรมดาทั่วไปซึ่งเป็นการทำบุญที่ง่ายที่สุดในทางพระพุทธศาสนาแล้วก็นิยมด้วยชาวพุทธในเมืองไทยเนี่ยถ้าพูดถึงทานศีลภาวนาเนี่ยให้ทานมาอันดับหนึ่งเลยโอ้โหเท่าไหร่เท่ากันทำบุญเนี่ยจัดอาหารถวายพระนี่พระ9 องค์เนี่ยก็ฉันสัก100 องค์เต็มโต๊ะยาวประเคนไม่ไหวต้องยกทั้งโต๊ะก็มีนี่คือ จิตใจของคนไทยเรื่องการให้ทานเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะการให้ทานไปดูการทำบุญของชาวพุทธในเมืองไทยก็รู้ แต่การรักษาศีลจะเริ่มน้อยลงใช่ไหมมันยากกว่าเฮ้ยฉันขายของนะฉันโกหกก็ไม่ได้ลูกค้าต่อราคาฉันต้องพูดเอาตัวรอดอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมมันยากกว่านะ มันยากกว่า เพราะการรักษาศีลเนี่ย มันต้องให้ความ
ถาปุราปริปุเรนติ
อะไร ให้ความปลอดภัยต่อชีวิตของเพื่อนร่วมโลกด้วยการไม่ฆ่าสัตว์
สาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
จริงไหม บางคนยังทุบหัวปลาผ่าหัวกุ้งอยู่นะก็ไม่ได้ใช่ไหม
อิชิตังปัตถิตังตุมหัง
ก็ผิดศีลมันรักษายากนะ ต้องอะไรอีก
ขิปะเมวะสมิชตุ
ต้องให้ความปลอดภัยต่อทรัพย์สินของเพื่อนร่วมโลกไม่ลักไม่ขโมย
สัพเพปุเรนตุสังกปา
มันก็ยากเหมือนกันนะสำหรับคนไม่มีจะกินด้วยยิ่งยากใหญ่เลยนะคนยากคนจนที่ลำบาก
จันโทปนรโสยะถา มณิโชติ ระโส
3ให้ความปลอดภัยต่อลูกเมียของคนอื่นไม่ไปล่วงเกินลูกเมียใครเขาผิดประเวณีไม่ได้
ยะถา ติโย วิวั
มันห้ามใจยากนะคนเจ้าชู้ยิ่งห้ามยาก ใช่ไหม
โร
ข้อที่4นะ
วินา
ห้ามอะไร
ตุ
ห้ามพูดปด
เต ภ
ให้ความจริงใจต่อเพื่อนร่วมโลกด้วยการไม่โกหกหมดเท็จ
วะ วันต รายโย
นะไม่เจ้าเล่ห์เพทุบายพูดตรงไปตรงมามันก็เป็นเรื่องยากยิ่งคนทำมาค้าขายเนี่ยโอ้ยกำไรน้อย
สุขี ที ขายุโก ภ วะสัพ
กำไร5 บาท 10 บาทเองแต่ความจริงเท่าตัวหนึ่ง <laughs> อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
พิ โย วิวั ชันตุสัพพะโร
สุดท้าย ให้ความ มีสติต่อตนเอง
โค วินา
และให้ความปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมโลกอันเนื่องจากการขาดสติ
สตุมาเต ภ
ไม่ดื่มสุราเมรัยก็ยาก
วัต วันต
คนไทยดื่มสุราเยอะ
รายโย
เห็นไหมว่าการรักษาศีลมันยากกว่าการให้ทานเยอะ
สุขี ที ขายุโก
ให้ทานเนี่ยใครมีข้าวมีของมีอะไรแบ่งปันมันก็ง่ายก็ทำได้
ภ วะสัพ พิ
แต่มันก็มีอานิสงส์เยอะนะไม่ใช่ไม่อานิสงส์น้อย
ติโย วิวั
แต่การรักษาศีลมันอัดมาอีกอย่างหนึ่งเลยโอ้มันยากกว่า
ชันตุสัพพะโร
นั้นถ้าเรายังให้ทานไม่ได้เนี่ยไปรักษาศีลไม่รอดหรอก
วินา สตุมาเต
ใช่ไหมแค่เสียสละข้าวของเงินทองเล็กน้อยยังทำไม่ได้เนี่ยคุณจะไปรักษาศีลได้ยังไง
ภ วัต วันต รายโย
นี่ใช่ไหมนี่คือ
ทีขายุโก
ปืนสามกระบอกกระบอกที่สามก็คือการเจริญภาวนา
ภ วะอภิวา
การเจริญภาวนาเนี่ย
ทนาสี
ใหญ่ขึ้นไปอีกเขาเรียกว่า
ริ สนิ
บรมทาน
จังวุ
บรมทาน
ธาปัจจายโน
ทานอันยิ่งยวดอันยิ่งใหญ่เพราะว่าการเจริญภาวนาต้อง
จันทาโล
เสียสละทั้ง
ธรรมาวั
จิตวิญญาณเลยนะ
ฏันติอายุวันโน
การเจริญภาวนาเนี่ย เพราะมันต้องการจิต
สุขัง
control จิตบังคับจิตของเราไม่ให้ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์อื่นใช่ไหมไม่ให้คิดไม่ดี
ภา ลังรัตนตยานุภาเว
<laughs> นั่งๆอยู่คิดถึง
นะรัตนา ชยเต
เดี๋ยวความคิดไม่ดีทะลุเข้ามาแล้วมันต้องกั้นจิตตลอดเลยนะ
ชะสาทุ ข โล ก ภยาเว
ต้องกั้นจิตต้องฝึกจิตต้องข่มจิตเนี่ยมันยิ่งยากกว่าอีก
รา โส ก สันตุ
ดังนั้นมันจึงเป็นบรมทาน
ปันทวา
มีอานิสงส์มากไปตามลำดับ
อเน
ดังนั้นการให้ทานจึงเป็นการให้ปกติธรรมดา
กา อัน ต รายาปิ
ก็มีอานิสงส์มาก
นัง
แต่ถ้ารักษาศีลได้ด้วยยิ่งอัพไปเลยเขาเรียกว่ามหาทานมันยากกว่า
สันตุ เส สโต จยสิ
ถ้าเจริญภาวนา
มังลาพังโส
บรมทาน ไปนิพพานได้ด้วย
ทีภาคย
สาธุดังๆพร้อมกัน
ังสุขัง
สาธุเพราะฉะนั้นมีเพื่อนฝูงมีคนใกล้ตัวแนะนำด้วย
ริอายุจวันโน
ต้องฝึกจากการให้ทาน
จะโพธา
ถ้าเรายังให้ทานไม่ได้เนี่ยโอ้ยฉันจะนั่งสมาธิฉันไม่ชอบไปวัดฉันไม่ชอบให้ทานฉันชอบนั่งหลับตาภาวนา
เท จยสวาสตวา สาพนาโย
จบเลย
จะชีว
<laughs> นะเป็น
สิ
ไม่ใช่ภาวนาแล้วอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ
ทีภ วันตุเต ภวตุสัพพมังค
หลักการในทางพระพุทธศาสนาเขามี
ลังรัก
บันไดไว้ 3 ขั้น
ขันตุสัพพเทวตาสั
นะขั้นแรกก็คืออย่างนี้เราทำไปฝึกบ่อยๆต่อไปรักษาศีลก็มีความอดทนอดกลั้นรักษาได้เพราะเรามีพื้นฐานดีแล้ว
ธานุภาเว นัส ตาโส
ใช่ไหมหรือจะเจริญภาวนาก็ได้
ทิภ
นะมีความอดทนมีการข่มจิตข่มใจได้
วันตุเต ภวตุสัพพมังค
นะ ระงับความรู้สึกไม่ดีไม่งามได้
ลังรัก
control จิตให้อยู่
ขันตุสัพพเท
ในการคิดดีพูดดีทำดีได้เขาเรียก positive thinking ได้
วตาสัพพธรรมานุภาเว
นะสาธุ วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนานะท่านเจ้าภาพนะจากเพจบ้าน
นัสตาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังค
จะเรียกเป็นบ้านขนมไทยอยู่เรื่อยเลย
ลังรัก ขันตุสัพพเท
<laughs> จากเพจบ้านอาหารไทย
วตาสัพพสังฆา
นะซึ่งได้ พาแฟนคลับสมาชิกนะ
โน
มาทำความดีด้วยการให้ทานเป็นการฝึกพื้นฐานเบื้องต้น
ภาเว นัสตาโส
นะของสังคมชาวพุทธโดยเฉพาะอุบาสกอุบาสิกาและ
ที ภา วันตุเต